สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์หน้าปกคลิป ที่ทางช่องของลาเต้ได้ทำคลิป จากประเด็นที่นายจิมมี่มีการออกมาพูด ประเด็นดราม่าทางฝั่งของนายเชพลและนายมุฮี โดยเป็นคลิป ที่ลาเต้ได้ทำคลิปที่ว่า ผมอยากให้คุณลองคุยกันดูครับ กรณีเซฟยันผมไม่มีเจตนาครับ จากประเด็นนี้นั้นป้าบูหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า จริงๆชะตากรรมของมุนีครั้งนี้ อีฉันไม่รอว่าสองผัวเมียใจโฉด จะมีปฏิกิริยาอะไร ใครที่พาเด็กไปทิ้งให้ตายได้เนี่ย จิตใจเขามั่นคงในความชั่วอยู่แล้ว แต่อีฉันรอดูว่าพันธมิตรของมุนี ที่ต้องอาศัยใบบุญของสองผัวเมียในการยังชีพจะแสดงออกอย่างไร โดยเฉพาะลาเต้ที่ยามตกยากออกจากคุก มีเพียงมุนีที่คุกคีด้วย เมื่อแรกเกิดเรื่อง ลาเต้ออกแนวปกป้องมุนี แต่เสียงเปลี่ยนตอนได้คุยกับผัวในอดีตชาติ ยิ่งผัวในอดีตชาติพูดถึงยกมือไหว้แผ่มและมีการชมว่าหมวกสวย ลาเต้ปิดปากเงียบเรื่องมุนี แต่ยังคงหาผลประโยชน์จากมุนี ด้วยการดูดคลิปต่างๆของมุนี มาทำทีตัดพ้อยอดวิวขึ้นยอดคอมเมนต์ด่ามุนีพุ่งพรวดพรวด คนในกลุ่มลาเต้ถล่มด่ามุนีหนักหน่วงลาเต้กดหัวใจให้ มาถึงคลิปนี้ที่ลาเต้ดูดคลิป ของจิมิมาลงเป็นที่แน่ใจได้เลยว่ามุนี จะไม่ได้รับแรงใจจากลาเต้อย่างว่าแหละ ลาเต้กับจำเลยที่หนึ่งมีความผูกพันกันมาแต่อดีตชาติเขาย่อมสำคัญกว่าเพื่อนฉาบฉวยอย่างมุนี แต่ลาเต้น่าจะระลึกบ้างว่าช่องแรกที่เปลี่ยนมาเป็นแฉยันเงาตอนนี้ ชื่อเดิมเซียนเกียนหาเป็นช่องของมุนีมาก่อน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนพวกนี้ไม่น่าจะรู้จักคำว่าเพื่อนนะครับ น่าจะตัวใครตัวมันมากกว่า ไม่นึกถึงวันตกอับ ไอ้ปู่มันรับได้ทุกอย่างที่นางเต้เป็น ไม่ต้องโกหกว่าเป็นหญิงสูงศักดิ์มันก็ยื่นมือเข้าช่วย แกมันสันโดนเสียจริงๆนางเต้ ป้าบูหลันได้เข้ามาตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า มูหีลงไลฟ์สร้างรายได้ไม่ได้ นางเต้ตัดคลิปของมูหี มาลงช่องได้ยอดวิวห้าหมื่นสร้างรายได้บานเบิกมันจะแบ่งให้ลูกของมูหีกินบ้างไหม นางเต้ลูกมันสามคนมันยังไม่เคยเลี้ยงเองเลยทิ้งตลอดมันถึงคบกับไอ้พวยได้ทิ้งลูกตะพืชเหมือนกัน ก็เขาผัวเมียกันนี่ค่ะป้านี่ก็ต้องหนีให้เหมือนกันฮ่าฮ่า แรกเริ่มออกโรงมาเหมือนปกป้องเพื่อนรัก ตั้งกะวันโทรคุยนางเต้ไม่ออกไลฟ์อีกเลยได้แต่ลงคลิปรัวๆเฮ้ยวงวาน คนที่ไร้ประโยชน์จะโดนถีบออกจากวงจรนี้เพราะแสงเริ่มมีน้อยลงทุกที ถ้าเข้ามาหาผลประโยชน์ไม่มีคำว่ามิตรแท้และความจริงใจให้กันค่ะ คนเห็นแก่เงินย่อมเอาตัวรอดพระบิดากับมเหสีก็หดไป เหลือให้มุดหีสักช่องให้ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงชีพก็ยังดี นี่จะไม่ให้เกิดเลยจะเหยียบจมตีนจมดินกันเลยใจโหดจริงๆลุงจิมพูดผิดชัยพลไม่ใช่มีบุญคุณกับยูทูบเบอร์แต่ทุกคนมีผลประโยชน์ร่วมกันชัยพลใช้ยูทูบเบอร์สร้างฐานเสียงสร้างรายได้ที่ไม่บอกตัวเลขผ่านยูทูบเบอร์มากี่ครั้งแล้ว เงินที่ไม่ผ่านธนาคารมันผ่านมากับยูทูบเบอร์กี่แสนกี่ล้านแล้วที่ชัยพลเห็นอกเห็นใจยูทูบเบอร์ที่ยังอยู่กับตัวเองเพราะนั่นคือโฆษกประจำตัวนั่นคือแหล่งหาเงินให้ต่างหาก ถ้าเอาบุญคุณมาอ้างชัยพลลุงจิมมอดอชิดกัปตันไทยบ้านนอกล้วนเนรคุณคนที่ช่วยสร้างฐาน เอฟ ซี ให้ มันก็แค่กงกรรมกงเกวียนวันโน้นคุณได้ เอฟ ซี มาจาก อมรินทร์ไทยรัฐ หมอป่าไม่ใช่หรอแล้วคุณคุณเคยทำอะไรไว้กับพวกเขาบ้าง ลุงจิมคงจำไม่ได้วันที่คุณยังสร้างรายได้ไม่ได้ รถคุณเสียหมอป่าใช่ไหมที่จ่ายค่าทำล้อให้ตอนนั้นชัยพล ได้มีรายได้แล้วชัยพลเคยหยิบยื่นให้ไหม แต่วันที่แตกหักกันคุณคืออีกคนที่ทิ้งคนที่มีบุญคุณมาเลียไข่ชัยพลเพราะคุณสร้างรายได้จาก YouTube ได้แล้ว แล้วรายได้นี้มาจากการถ่ายทำชีวิตชัยพล คนแบบคุณไม่สมควรสอนใคร เพราะคุณไม่มีคุณค่าพอไม่ต่างกับอีกหลายๆคนรวมถึงชัยพล ในวันที่คุณหัดเดินคนที่ดันช่องให้คุณคือหมอป่ากับสุนิโจ จนวันที่พวกคุณมีรายได้ วันนี้คุณเคยขอบคุณเขาไหมไม่เคยไม่ว่าแต่ยังปล่อยไฟไฟทั้งหลายไปตามแซะตามจิก มองกลับไปวันที่ทำเขาสิ มันไม่ต่างกับที่มุนีทำกับคุณนั่นแหละ ก็เคยทำอะไรไว้ มันก็ย้อนกลับมาหาคนที่ทำเท่านั้น ป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า จิมิเป็นพวกหน้าเงินอีกคนหนึ่งตัวยงเลยทีเดียวพอๆกับนายโพ ใช่ค่ะแอดป้าคนที่อยู่แบบไร้ศักดิ์ศรีเงินมาผ้าหลุดลืมบุญคุณคนที่เคยให้ข้าวกินถึงได้อยู่ด้วยกันได้คนอื่นเขามีเกียรติในตัวเองมีศักดิ์ศรีในตัวเองเขามีสมองและปัญญาหากินเองเลยไม่สุมกันเป็นแหล่งเชื้อโรคแบบพวกกวนนี้ เขาไปพร้อมมีชีวิตที่ดีกว่าเพราะเขามีเกียรติมีปัญญา ไม่ใช่พวกที่อยู่แบบไร้เกียรติอิ่มท้องแต่ไร้คุณค่าแบบนี้ คงมีแต่พวกที่ดงน้ำเน่าแหละค่ะที่ภูมิใจกับสภาพนี้ มุดไปเป็นพยานให้บูมน้อยจีจะได้เอาคืนหนังเตให้สะสม สุดท้ายไอ้กอลัมก็หมาหัวเน่า เต้ก็ไม่รอดหรอกนะเชื่อผมสิสองผัวเมียนั่นมันถีบหัวส่งแน่ๆ ดูดูแล้วก็สงสารมูฮีเหมือนกันนะออกมาปกป้องจนนาทีสุดท้ายแต่สิ่งที่ได้รับมันหนักอยู่นะป้า นางเต้มันฉลาดเลือกเอาความอยู่รอดมันต้องอาศัย เอฟ ซี บักพวยแต่ก็ไม่น่าไว้ใจนางนี้ก็อาจส่องหน้าก็ได้ตอนนี้ก็แกล้งแสดงออกว่าเอาพวยแต่เบื้องหลังแอบคุยรู้กันกับมุดฮี มองว่าทั้งลาเต้กับมุดฮีเจ้าเล่ห์ อาจสมคบกันแยกเล่นตามบทแต่รอจังหวะเก็บข้อมูลไว้เล่นทีหลังมาถึงเวลา ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรเต้กล่าวไว้ การลงทุนมีความเสี่ยง ก็เสี่ยงถอยออกมาก็เจ็บ จบไม่จ่ายเงินที่ไหลผ่านแต่ละคนก็ไม่ใช่ เชื่อคำพวยก็ครึ่งเลยทีเดียว ที่คำต้องการเปิดสินค้าตัวใหม่ก็อยากได้ขี้ข้าช่วยขายแต่ต้องมีการสั่งจอง ห้าหมื่นหนึ่งแสน ขายไม่มีค่าคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่นก็คือได้คำพวยตามติดชีวิตแบบแนบแนบเนื้อ ถ้าเปิดจองเยอะระดับเพชรแล้วก็เวลาไปไหนก็จะได้มีการนั่งรถคันเดียวกับคำพวยเลยทีเดียวเหมือนที่เคยมีมาแล้ว แต่เปิดน้อยก็ให้หวนไปตามกรรม หลังใหม่นางเต้มันก็อาจจะคุยกับมุดเอาไว้แต่มันก็ต้องหาเงินต้องเอาตัวรอดหรือในทางกลับกันคนอย่างเต้และมุดก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้พวยเพราะทุกคนมีความเห็นแก่ตัวความโลภความใฝ่ต่ำเป็นนิสัยติดตัวทั้งนั้นไม่มีใครดีกว่าใครในหมู่มันการที่เห็นมันกัดกันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดไม่วันใดก็วันหนึ่งอยู่แล้วแค่อยากจะรู้ว่าในระหว่างสามตัวนี้ใครจะแก้เกมได้ดีกว่ากัน